สวัสดีค่ะ วันนี้ครอบครัว Happy Everyday อยู่ที่วัดเทพมงคลปานสาราม ตำบลตาคลี อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้อยู่ สามารถตั้งจิตอธิษฐานขอพรท่านได้นะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ วันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ครอบครัว Happy Everyday ได้มาร่วมทำบุญกฐิน และได้นำขนมปัง 100 ชิ้น มาแจกด้วยค่ะ นำบุญมาฝากทุกท่านด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ